สวัสดีค่ะ พบกับรายการคิดทำดีตอบแทนคุณแผ่นดินค่ะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าการตอบแทนคุณแผ่นดินนั้นต้องอาศัยการร่วมไม้ร่วมมือกัน นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่จริงๆ แล้วเราทุกคนค่ะสามารถทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินได้ค่ะ
ก็ตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้แบบกลับมาพัฒนาประเทศ
หนูเป็นเด็กดีกับคุณพ่อคุณแม่
เป็นคนดีของสังคมนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือสังคม
ไม่ให้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วไม่ให้ตัวเราก็ไม่ให้เดือดร้อน แล้วก็คนอื่นก็ไม่ให้เดือดร้อนเพราะเราอะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่ที่ตัวเราว่าตัวเรานี่มีคุณค่าหรือเป็นคนดียังไงมันขึ้นอยู่กับตัวเรา
มีความเห็นอกเห็นใจต่อคนที่เขาด้อยกว่าเรา สิ่งไหนที่เราพอที่จะเผื่อแผ่ให้กับเขาได้ และเราจะมีความสุขการให้ ผู้ให้จะมีความสุข
ในฐานะของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ เราทำธุรกิจเกษตรมากว่า 90 ปีครับ เราเติบโตอยู่บนแผ่นดินไทย แล้วก็เจริญเติบโตไปในธุรกิจในโลกได้ ก็เพราะแผ่นดิน เพราะสังคมเรา ฉะนั้นมันเป็น สิ่งหนึ่งที่อยู่ในสำนึกของพวกเราครับ ที่จะต้องตอบแทนพระคุณของแผ่นดิน และด้วยเหตุนี้เองครับทำให้เครือเจริญโภคภัณฑ์ ได้กำหนดเป็นค่านิยมข้อแรกขององค์กรครับ ว่าการดำเนินธุรกิจใดๆของเครือ ต้องคำนึงถึงประโยชน์ 3 ประการครับ หมายถึงประโยชน์ต่อประเทศชาติ ประโยชน์ต่อประชาชน และประโยชน์ต่อองค์กรเอง นั่นก็คือเป็นที่มาที่พวกเราพนักงานกว่า 300,000 คนถือปฏิบัติครับ
ด้วยเครือเจริญโภคภัณฑ์มีกลุ่มธุรกิจในเครือ 13 กลุ่มธุรกิจ และมีการสร้างงานไปทั่วโลก นอกจากทุกธุรกิจจะดำเนินกิจการสร้างผลกำไรแล้ว ยังไม่เคยลืมที่จะตอบแทนคุณแผ่นดิน ด้วยกิจกรรมช่วยเหลือสังคมในทุกๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพอนามัยของผู้บริโภค การถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ความรู้ชาวบ้าน การสนับสนุนด้านกีฬา ชุมชนสัมพันธ์ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและพลังงานค่ะ และรวมทั้งด้านสาธารณประโยชน์ ที่ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็จะเห็น CP และบริษัทในเครือ อยู่เคียงข้างคนไทยเสมอ
เมื่อมีผู้ให้ย่อมมีผู้รับ เมื่อมีผู้รับย่อมมีความสุข และการได้รับก็จะหวนคืนกลับสู่ผู้ให้อีกครั้งค่ะ ทุกสิ่งในโลกจะสมดุลและมีความสุขเมื่อรู้จักรับและให้ตอบ และความสุขอันยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณรู้จักการตอบแทนคุณแผ่นดินค่ะ เรื่องราววันนี้อาจจะทำให้คุณได้จุดประกายความคิดและมองเห็นว่าการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนั้น เราทุกคนสามารถทำได้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป และอย่าลืมนะคะ รักษาความดีให้คงอยู่กับเราตลอดไป สวัสดีค่ะ